มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณตาวัย 84 ป่วยติดเตียง ฝันสุดแม่น กลายเป็นเศรษฐี รวย 12 ล้าน เพื่อนบ้านแห่ยินดี 1 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมามีรายงานว่าชาวบ้านในหมู่บ้านสายโท 8 ตำบล จันทบเพชร อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ต่างแห่มาแสดงความยินดีที่บ้านของนายไรคำจันทร์อายุ 84 ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงหลังทราบว่าเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 หมายเลข 607063 จำนวน 2 ใบ รวมมูลค่า 12 ล้านบาทค่ะ นายไรเองเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ศาลปู่ในหมู่บ้านมาเข้าฝันบอกให้ซื้อเลขท้าย 63 เช้าวันนี้มีพ่อค้าขายสลากกินแบ่งมาขายให้ที่บ้านจึงซื้อเลขท้าย 63 เอาไว้ 2 ใบ กระทั่งผลสลากกินแบ่งออก ตนจำแม่นว่าเลขท้าย 63 ตรงกับสลากของตนจึงนำมาตรวจดูพบว่าตรงกับรางวัลที่ 1 หลังได้เงินมาส่วนหนึ่งจะนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลบ้านกรวด และจะจัดสรรปันส่วนให้กับลูกหลานและเอาไปทำบุญ ขอแสดงความยินดีกับคุณตาด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ